วันนี้อีฟจะมาเผยความลับของอีฟค่ะ สินค้าของ EVES มีคุณภาพที่เชื่อถือได้ เพราะเราวิจัยและพัฒนาสินค้าเอง มีโรงงานเป็นของตัวเอง และโรงงานของเราเหนือกว่าด้วยมาตรฐานอาเซียน GMP เป็นรายแรกของประเทศไทย
ความลับที่ว่า นั่นก็คือ face cream ค่ะ
กว่าที่จะมาเป็นสินค้าถึงมือผู้บริโภค เราในฐานะโรงงานต้องนำเข้าสารสกัดก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งครีมหนึ่งตัวจะมีสารสกัดมากมาย การจัดซื้อจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งที่มีคุณภาพ และควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพนั้นยากอยู่แล้ว แต่ที่ยากสุดๆ คือวัตถุดิบที่มาถึงโรงงาน เราจะไม่ปล่อยให้วัตถุดิบอยู่ค้างสต็อกนานเกิน 7 วัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอก อันนี้ก็เป็นสารสกัดเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเมื่อเข้ามาเมื่อ3 วันที่แล้วนี่เองครับ
อืม
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่านกระบวนการผลิต
ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสต็อก face cream เลยฮะคือวัตถุดิบเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็เร่งกระบวนการผลิตเนาะให้ตามมาตรฐานของเราอะครับซึ่งเรามีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GMP อยู่แล้วครับคือครีมสดเราอะครับมันผ่านกระบวนการที่ถูกต้องเนาะตามมาตรฐานเพราะฉะนั้นครีมสดที่ผลิต
ค่ะ ค่ะ
ด้วยระยะเวลาที่รวดเร็วจะทำให้ตัวประสิทธิภาพของตัว
ค่ะ
Active นะครับตัวสารวัตถุดิบที่เราได้รับเข้ามาเมื่อ3 วันก่อนเนี่ย
อ่า
นะครับมันยังคงมีประสิทธิภาพเต็มอยู่ฮะ
ว้าวค่ะ
นะครับเต็มอยู่เลยครับ
ทันทีที่ครีมของเราผลิตออกมา เราส่งตรงถึงลูกค้าทันทีล็อตต่อล็อต ไม่มีการคงค้างเหลือไว้ที่โรงงานทำให้ครอบครัว EVES สามารถนำสินค้าทั้งหมดที่ยังเป็นล็อตใหม่ล่าสุด ไปเสิร์ฟถึงมือผู้บริโภค ราวกับอาหารที่ปรุงสดใหม่ คงคุณภาพไว้อยู่เสมอ ลองคิดดูนะคะ ว่าสินค้าทั่วไปต้องผ่านหนาว ผ่านร้อน ผ่านความชื้นมาตลอดทั้งปีทำให้ทั้งวิตามินและสารสกัดสาร active ที่อยู่ในนั้น ถูกลดประสิทธิภาพลงไปมากแค่ไหน แต่ครีมของอีฟมีความสดใหม่ค่ะ คุณภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในนั้น ที่เราทำได้ เพราะเราใช้หลักการผลิตแบบ made to order ไม่มีการกักตุน ซึ่งทางฝ่ายผลิตหรือหลังบ้านเนี่ยต้องวุ่นวายทำงานกันหนักมากๆค่ะ แต่ก็ทำให้สินค้าได้คุณภาพที่ดี ซึ่งเป็นกุญแจหลักสำคัญของอีฟเลย ทั้งหมดนี้จึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าอีฟเราทำทุกวิถีทางทำทุกอย่าง โดยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักที่คุณจะไม่มีวันหาได้จากที่ไหนค่ะ
จ้ะ